ภารกิจภาระกู๊ดวันนี้เราจะมาวาดรูปเทียนหอม
เป็นรูปอะไรคะ
ต้นคริสต์มาส ไปแล้ว
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
สีค่ะแล้วก็เทียนหอม
ไหนเทียนเปล่าๆใช่ไหมคะแม่ดูเทียนหน่อยสิ
เราเริ่มจากการระบายต้นคริสต์มาสก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาซ้ำเติมอีกรอบนะคะ เดี๋ยวเติมยอดสีเหลืองก่อน ต่อไปนะคะ เราจะระบายของตกแต่ง
ดูเปลี่ยนสีด้วยนะมันให้มันหลากหลายสี ให้สีม่วงก่อนก็ได้ เอาก่อนเราเดี๋ยวอันอื่นก็เปลี่ยน แดงตูดตรงท้ายน่ะ ตรงตูดหน่อย โอเค สวย ก็อันข้างล่างข้างล่างอันหนึ่ง นั่นแหละ
นะคะเราจะมาตัดเส้น เสร็จแล้วค่ะต้นคริสต์มาสจากเทียนหอมของโปรกู๊ด Merry Christmas ทุกคนนะคะ มากินด้วย